สวัสดีค่ะอาจารย์แบมเข้าใจแหละทุกคนต้องการอะไรที่มันเป็นสำเร็จรูปเนาะพอแต่แต่ข้อดีข้อดีของสำเร็จรูปก็คือมันก็ง่ายใช่ไหมคะมันก็ง่ายใครๆก็ทำได้แต่ข้อเสียก็คือว่า ก็ก็กลายเป็นว่าถ้าใครก็ทำได้ลูกค้าก็ซื้อไปทำเองดีกว่าถูกไหมคะก็ไม่ต้องเข้าร้านละเนาะอันนั้นก็คือในเรื่องของสีที่มันเป็นสำเร็จรูปนะคะแต่ว่า ถ้าเป็นสีที่เป็น professional เนี่ยมันต้องเรียนรู้เนาะมันเป็นเรียนรู้แล้วก็มันจะต้องเอาง่ายๆคือตัวช่างเองเนี่ยค่ะจะต้องเป็นผู้เรียนแล้วก็เป็นผู้ผสมเองเป็นผู้เรียนรู้เป็นผู้ทำงานกับผมลูกค้าเองนะคะฉะนั้นคือตรงนี้เนี่ยอาจารย์แบม อยากให้ทุกคนนะเรียนรู้ในเรื่องของ professional มากกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดไม่มีไม่ไม่เป็นไรสำหรับการที่เอามาให้แล้วก็ไม่ก็จะมีบางกลุ่มอาจารย์เชื่อว่าบางกลุ่มก็คือจะรับไม่ได้เพราะว่ามันยากเกินไปก็คือยังอยากทำอะไรแบบง่ายๆนะคะก็อันนี้ก็แล้วแต่ในเรื่องของการปฏิบัติงานของแต่ละร้านเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็เข้าใจว่าแต่ละร้านเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ การทำงานไม่เหมือนกันบางร้านก็เลือกทำแบบชนิดที่แบบว่าเอ่อเป็นงานศิลปะงานที่ยากงานที่แก้ไขทุกอย่างได้นะคะก็ถ้าเกิดใครอยากแก้ไขหน้างานทุกอย่างได้ทุกขั้นตอนได้ทุกรูปแบบได้ทุกวิธีการนะคะก็ต้องเรียนในรูปแบบ professional นะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการแบบลักษณะสำเร็จรูปอันนั้นก็ต้องเรียนแบบสีอีกกลุ่มหนึ่งเนาะแต่ว่าอาจารย์ที่อาจารย์แบมมาสอนในเก้าบทเรียนนี้อันนี้คือเป็นหลักสูตรสี professional นะคะอันนี้เป็นมาตรฐานสากลนะคะค่ะขอบคุณค่ะพี่เรนูนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะก็เสียงดีขึ้นแล้วเนาะ อ่าสำหรับบทเรียนบทนี้เป็นบทที่สามนะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านระดับสีผมนะการอ่านค่าเบอร์สีประกายหลักแล้วก็ประกายรองนะคะตอนนี้อยากให้ ทุกคนนะคะเตรียมชาร์ตนะคะของตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ที่ที่ที่ใช้อยู่ในร้านเอามาประกอบในเรื่องของการเรียนในวันนี้ด้วยนะคะแต่ว่าในเรื่องของเอ่อสิ่งที่เราจะสอนในวันนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะเป็นสีที่อยู่ในกลุ่มของมาตรฐานเขาเรียกว่ามาตรฐานสากลละกันนะคะก็คือเป็นสีที่จำหน่ายไปทั่วโลกนั่นเองฉะนั้นสีที่จำหน่ายไปทั่วโลกเนี่ยค่ะการอ่านระดับสีเนี่ยเขาก็จะอ่านในรูปแบบนี้นะคะแล้วก็การอ่านค่าประกายหลักและประกายรองเนี่ยก็จะอ่านในรูปแบบนี้เหมือนกันฉะนั้น บางคนบอกว่าอ้าวแล้วสีที่ฉันใช้อยู่ทำไมไม่ได้อ่านแบบนี้ อันนี้ก็ต้องศึกษาแล้วก็วิเคราะห์จากทางแบรนด์อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ เพราะว่าสีบางบางยี่ห้อเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้จำหน่ายไปทั่วโลกนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ระบบสากล Numeric System ก็คือไม่ได้ใช้หลักสากลในการอ่านค่าเบอร์สีแบบนี้ ฉะนั้นสีบางยี่ห้อบางกลุ่มเนี่ยเขาก็จะจำหน่ายในบางพื้นที่ อย่างเช่นแบบโซนเอเชียบ้านเราก็มีจำหน่ายอยู่ สองสาม ประเทศหรือว่า สี่ห้า ประเทศเฉพาะในกลุ่มเอเชียไม่ได้ปล่อยไปทั่วยุโรปหรือว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้ตัวมาตรฐานสากลในการอ่านการใช้ numeric พวกนี้ อันนี้ก็ต้องขอประทานโทษด้วยจริงๆนะคะ แต่ว่า ในบทนี้เนี่ยก็จะเน้นไปในทางกลุ่มที่ใช้กลุ่มสี professional นะคะ หรือว่ากลุ่มสีที่ใช้อ่านเข้าในเรื่องของค่าประกายหลักและประกายรองในเรื่องของมาตรฐานสากลนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงสามสิบแปดแล้วไม่เป็นไรนะคะ เอามีเท่านี้ก็คือสอนเท่านี้อย่างที่บอกเนาะอ่ะ นะคะสำหรับ ในส่วนของ สีตรงนี้นะคะ อยากให้ทุกคนเตรียมชาร์ตสี เตรียมมาหรือยังคะ พี่เรนูเตรียมชาร์ตสีมาหรือยังเอ่ย อ่า เตรียมชาร์ตสีมาหรือยังคะ ถ้าเตรียมชาร์ตสีมาแล้วนะ พร้อมแล้วเปิดหน้าแรกเลย นะคะ เปิด เปิดหน้าแรก หน้าแรกก็จะเป็นหน้าที่โดยปกติแล้วนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยหน้าที่เป็นในส่วนของตัวที่เป็นสีสากลเนี่ยนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวบ่งบอกในเรื่องของระดับของสีผมนะ ระดับของสีผมนะคะ ว่าระดับของสีผมเนี่ยเขา มีกี่ระดับ นะคะ มีกี่ระดับแล้วก็ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ โอเค ทำไมปิดไม่ได้ อ่ะ พร้อมไหมยัง พร้อมแล้วเปิดหน้าแรกเลยนะคะ หน้าแรกนะคะ เอ่อ โดยปกติแล้วเนี่ยในส่วนของชาร์ตสีนะคะ ในส่วนของชาร์ตสีหน้าแรกนะคะ โดยปกติแล้วมันก็จะอยู่ด้านซ้ายมือ สวัสดีค่ะพี่แสง สวัสดีค่ะ พี่แสงเตรียมชาร์ตสีในมือเอาไว้ด้วย ไว้เรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หน้าแรกนะ อาจารย์แบมก็จะ ให้ดูในเรื่องของหน้าแรกก่อนนะคะ หน้าแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวที่บอกในเรื่องของ ระดับของสีผมได้ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของปอยสีต่างๆนะคะเขาก็จะสามารถเอามาไว้สำหรับการเทียบนะคะเทียบระดับของสีผมได้ด้วยนะคะโดยปกติแล้วก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะ เห็นไหมคะจะประกอบไปด้วย เบอร์หนึ่งเนาะเบอร์หนึ่งบางยี่ห้อก็จะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้านะบางยี่ห้อก็จะมีแค่เบอร์หนึ่งนะคะแล้วก็เป็นเบอร์สามไปเลยนะคะแล้วก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ามาตรฐานของของของสีสากลเนี่ยเขาจะมีเฉดหรือว่ามี ตัวปอยหรือระดับสีเนี่ยให้อยู่ที่ประมาณสิบนะคะจากหนึ่งถึงสิบเท่านั้นแต่ก็จะมีบางยี่ห้อนะคะที่จะให้ไปถึงสิบเอ็ดเลยนะจะให้ไปถึงสิบเอ็ดเลยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับยี่ห้อนั้นๆด้วยนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับยี่ห้อนั้นๆด้วยนะคะรู้ไหมคะว่าตัวเลขเนี่ยในระดับที่หนึ่งนะคะถึงสิบเนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรนะมันบ่งบอกถึงอะไรเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้และทำความเข้าใจกันนะคะว่าตัวเลขแต่ละตัวมันบ่งบอกถึงอะไรนะคะเราไปดูกันเลยค่ะนะคะเราไปดูกันเลยนะ เขาบอกว่าในส่วนของ เลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งหรือว่าที่เราจะเห็นในเรื่องของระดับหนึ่งเนี่ยนะคะในตรงนี้ นะคะที่จะเป็นระดับหนึ่งเนี่ยเลขหนึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกว่ามันคือสีดำนะมันคือสีดำหมายความว่า สีหลอดใดก็แล้วแต่นะเดี๋ยวอาจารย์แบมหยิบหลอดสีให้ดูนิดนึงนะคะมีตัวอย่างหลอดสีนะ ในหลอดสีที่แต่ละคนใช้อะค่ะคุณรู้ไหมว่า ตัวเลขแรกเลยนะตัวเลขแรกเนี่ยตัวแรกเลยแรกก่อนจุดก่อนทับอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวเลขแรกๆเลยอันนี้จะบอกถึงระดับสีนะคะในชาร์ตหรือว่าในใน สไลด์ที่อาจารย์แบมเปิดให้ดูเนี่ยนะคะจะประกอบไปด้วยหนึ่งถึงสิบเอ็ดซึ่งจริงๆมาตรฐานสากลเนี่ยเขาก็จะมีประมาณหนึ่งถึงสิบแต่อันนี้แถมสิบเอ็ดให้นะคะก็คือเลขหนึ่งเนี่ยบ่งบอกว่ามันคือสีดำนะดำนี่คือดำเลยจริงไหมดำเลยนะคะอ่าดำเลยฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราหยิบสีที่ตัวเลขแรกนะคะบอกว่ามันคือเลขหนึ่ง นะในสมมติในหลอดสีของเราอย่างตัวอย่างตรงนี้คือเจ็ดทับเก้าเห็นไหมคะเจ็ดทับเก้าอันนี้ไม่ใช่เลขหนึ่งเนาะตัวหน้านี่คือเลขเจ็ดนั่นคือบลอนด์นะคะบ่งบอกว่าสีหลอดนี้คือปลักเขาเรียกว่าระดับบลอนด์หรือระดับเจ็ดนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าสีในร้านเราเนี่ยเลขหนึ่งนำหน้ามาเลยมันก็คือสีดำนั่นเองนะคะสีดำนั่นเองนะคะ อ่าโอเคไหมคะ เข้าใจไหมคะตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะเบอร์เลขเลขสองเลขสองเนี่ยจะเป็นตัวเลขบ่งบอกถึงน้ำตาลเข้มมากนะคะ น้ำตาลเข้มมาก แล้วก็เลขสามคือน้ำตาลเข้มนะคะ เลขสี่คือน้ำตาลนะคะ เลขห้าคือน้ำตาลอ่อน ถ้าสมมุติเราจะแบ่งนะคะ แบ่งออกเป็นระดับน้ำตาลกับระดับสีบรอนซ์เนี่ย ก็จะแบ่งตรงเลขห้า หนึ่งถึงห้าเนี่ยจะอยู่ในหมวดของกลุ่มสีน้ำตาลก่อน นะหนึ่งถึงห้าจะเป็นความสว่างในหมวดของกลุ่มน้ำตาลนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าระดับหนึ่งถึงระดับห้าเนี่ยเป็นระดับสีที่ไม่ได้สว่างนะคะ ไม่ได้สว่างเลยหนึ่งนี่คือดำมากๆเนาะสองก็คือน้ำตาลเข้มมากสามคือน้ำตาลเข้มสี่น้ำตาลห้าน้ำตาลอ่อน จำไว้ให้ดีนะคะในส่วนของหนึ่งถึงห้าเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วระดับสีหนึ่งถึงห้าเนี่ยมักจะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นกลุ่มผู้ใหญ่ใช้คำว่าผู้ใหญ่เลย โดยปกติแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ อัพขึ้นไปนะคะสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ก็จะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่ที่ต้องการแบบส่วนใหญ่จะปิดผมขาวเยอะๆ หรือไม่ต้องการสีสว่างมาก นะคะ โดยส่วนใหญ่นะนะนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ไม่ต้องการความสว่างกับเส้นผมเยอะ แต่ต้องการให้เส้นผมเนี่ยมีสีสันนะ มีสีสันบ้าง มีอะไรบ้าง ได้ได้ทำสีอะค่ะ แต่ว่าเพียงแค่ว่าเขาไม่ต้องการความสว่างบนเส้นผมเยอะ อาจจะเลือกระดับสี่นะคะ อาจจะเลือกระดับ ห้า อย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่า ระดับหนึ่งจะเป็นผมสีดำมากๆ โดยปกติแล้วว่าคนกกดำเนี่ยก็จะมีหลายสาเหตุเนาะ อย่างเช่นกกรับปริญญา กกอยากปิดผมขาวให้มันดูเป็นธรรมชาติมากๆ ซึ่งจริงๆแล้วอาจารย์แบมแนะนำว่าสีดำเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ยมีลักษณะแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันแทบจะไม่แตกต่างกันเลย ฉะนั้นในบางชาร์ตจึงไม่ค่อยจะมีเลขสองหรือตัวระดับเลเวลสองให้เราเห็น เพราะว่าเลเวลหนึ่งกับสองเนี่ยมันแทบจะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ความแตกต่างแทบไม่มีนะคะ ต่อไประดับสามคือน้ำตาลเข้มนะคะ ระดับสามกับระดับสองมีความใกล้เคียงกันเหมือนกันค่ะ ใกล้เคียงกันเหมือนกันนะคะ ระดับสี่คือสีน้ำตาล น้ำตาลกลางหรือว่า medium brown ตัวน้ำตาลกลางหรือระดับสี่เนี่ยนะคะ ก็จะค่อนข้างเริ่มมองเห็นหน่อยนะ โดยเฉพาะน้ำตาลอ่อนหรือว่า light brown เนี่ยระดับห้า สีระดับห้าเนี่ยเป็นสีที่เริ่มมองเห็นชัดว่ามีการทำสีเกิดขึ้น หมายความว่าในระดับหนึ่งถึงระดับสี่เนี่ยยังมีความคลุมเครือนะ บางทีทำออกไปแล้วเนี่ยเราก็จะอาจจะดูยากนิดนึงว่าตกลงคนคนนี้ทำสีมาหรือไม่ทำสีมา เพราะว่าโดยปกติระดับพวกนี้สีจะค่อนข้างเข้ม ใช้คำว่าเข้มเลยนะคะ ก็จะมีระดับห้านี่แหละค่ะที่จะเริ่มมองเห็นว่าเออเริ่มมีความสว่างหน่อยนะคะ เริ่มมีความสว่างหน่อยนะ โดยปกติเนี่ยระดับห้าเนี่ยก็จะเป็นสายอาชีพที่แบบครูบาอาจารย์หรือว่าสายอาชีพส่วนใหญ่เนี่ยคุณครูอ่ะจะทำสีระดับห้ากันค่อนข้างเยอะอันนี้เรากำลังพูดถึงในเรื่องของระดับสีผมกันก่อนนะคะระดับสีผมกันก่อนนะคะเรายังไม่ได้ดิ่งไปในเรื่องของประกายนะยังไม่ได้ดิ่งไปในเรื่องของประกายนะคะพี่แสงทันไหมคะคุณเรนูทันไหมคะคุณเรนูเอ่อชาร์ตเป็นแบบนี้ไหมคะเป็นแบบนี้ไหมหรือว่าชาร์ตเป็น numeric ตัวอื่นเป็นระดับเอ่อเป็นเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือเปล่าคะพี่แสงพี่แสงเปิดดูตามได้เลยนะคะพี่แสงคะถ้าดูตามแล้วคอมเมนต์แจ้งมันนิดนึงนะว่าดูตามอยู่นะคะ ต่อไปเราขออนุญาตพูดถึงระดับหกกันบ้างนะคะระดับหกเนี่ยจะเป็น dark blonde ก็คือเป็นบลอนด์เข้มละนะคะระดับหกเป็นบลอนด์เข้มระดับเจ็ดเป็น medium blonde หรือว่าเป็นสีบลอนด์กลางเราอาจจะเรียกว่าสีบลอนด์ก็ได้นะคะระดับแปดเนี่ยเป็นบลอนด์อ่อนหรือ light blonde นะคะบลอนด์อ่อนหรือ light blonde ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นที่นิยมค่อนข้างเยอะเนาะแต่ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็จะทำยากมากเพราะว่าถ้าไม่ฟอกเนี่ยโดยปกติระดับเบอร์แปดเนี่ยจะไปไม่ค่อยถึงเนื่องจากว่าในตัวของ undercoat หรือ undertone เนี่ยที่มีเม็ดสีแดงแฝงอยู่อ่ะมันจะดึงมันจะดึงทำให้ผมเนี่ยมืดลงมาตกอยู่แค่เบอร์เจ็ดนะคะเบอร์เจ็ดโดยปกติแล้วถ้าจะทำเบอร์แปดเนี่ยจะต้องมีการฟอกอ่อนๆเกิดขึ้นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเป็นเคล็ดลับนิดนึงเนาะสำหรับใครอยากทำสีเบอร์แปดนะระดับเลเวลแปดหรือว่าระดับแปดนะคะคุณจะต้องมีการฟอกเกิดขึ้นค่ะแต่ดิฉันไม่ได้หมายความว่าอาจารย์แบมไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องฟอกแรงๆแรงๆแรงๆนะคุณฟอกอ่อนๆก็ได้นะคะฟอกอ่อนๆก็ได้นะคะฉะนั้นการทำสีเบอร์แปดเนี่ยจะต้องมีเริ่มมีการเกิดการฟอกเกิดขึ้นหรือมีการเคลียร์พื้นผมเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปสีระดับเก้าคือบลอนด์อ่อนมากนะคะก็จะเป็น very light blonde นะคะส่วนเบอร์สิบนะคะเป็นบลอนด์อ่อนมากที่สุดอ่า ส่วนเบอร์สิบก็จะเป็นสีบลอนด์อ่อนมากที่สุดนะคะก็จะเป็น lightest เอ่อ light lightest blonde นะคะถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะ <laughs> lightest blonde เนี่ยเป็นบลอนด์อ่อนมากที่สุดแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเบอร์สิบเอ็ดอันนี้แถมให้นะต้องบอกไว้ก่อนว่าโดยปกติแล้วเนี่ยในชาร์ตสีนะโดยใช้คำว่าสากลเนี่ยจะมีแค่ระดับสิบ ที่ที่เขาจะบอกในเรื่องของระดับสีเอาไว้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าในส่วนของเอ่อบางยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะมีสิบเอ็ดมาให้ด้วยนู่นนี่นั่นก็เลยแถมให้นะคะแถมให้เพราะว่าโดยปกติเนี่ยรุ่นใหม่ๆชาร์ตใช้คำว่า แบรนด์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆนะมักจะใส่เบอร์สิบเอ็ดลงไปด้วยนะคะก็เลยใส่ให้มาเข้าใจว่ามันคือสีแพลตินัมหรือบางคนก็จะเรียกว่า light platinum pastel platinum ก็แล้วแต่จะเรียกกันแต่มันก็คือแพลตินัมนั่นเองแพลตินัมก็คือเป็นสีที่ค่อนแบบสว่างมากๆค่ะสว่างมากๆนะคะอาจารย์แบมบอกไว้ก่อนนิดนึงเนาะว่าในเรื่องของการทำสีระดับเบอร์ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเนี่ยคุณต้องฟอกแล้วนะคะจดไว้เลยนะแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเมื่อใดก็ตามที่ลูกค้านะคะต้องการสีระดับแปดระดับเก้าระดับสิบระดับสิบเอ็ดคุณต้องฟอกแล้วค่ะถ้าไม่ฟอกเป็นไปไม่ได้นะคะที่ผม เมลานีนหรือว่า natural tone ผมคนไทยที่จะวิ่งไปถึงเบอร์แปดทีเดียวเป็นไปไม่ได้นะคะเป็นไปไม่ได้เลยถึงแม้กระทั่ง เอาเป็นว่าสมมุติว่ามีคนทำสีเบอร์สว่างมาเป็นประจำตลอดชีวิตมีสิทธิ์ถึงเบอร์แปดได้ สวัสดีค่ะพี่สิริพรสวัสดีค่ะพี่แสงบอกว่าดูอยู่ตามทันอยู่คุณเรนูขอบคุณมากนะคะทันอยู่นะคะอ่าคราวนี้เนี่ยก็มาต่อกันเลยเนาะสำหรับเบอร์แปดเนี่ยเอาเป็นว่าสมมติว่ามีคนทำสีเบอร์สว่างมาแบบ สามสี่ ครั้งอะทับมาเรื่อยๆอะใช้เสียงว่าสีสว่างนะไม่ได้เกี่ยวกับการฟอกนะคะมีสิทธิ์ที่ผมเขานะในส่วนของเนื้อผมเนี่ยจะไปอยู่ที่เลเวลแปดมีสิทธิ์เป็นไปได้แต่ถ้า เบอร์เก้าเบอร์สิบ สิบเอ็ดเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่ผมจะขึ้นไปได้ขนาดนั้นต้องบอกว่าก่อนเป็นไปไม่ได้อย่างน้อยนะคะอย่างน้อยที่สุดเลยอาจจะต้องมีการเคลียร์พื้นผมก็คือเป็นพวกล้างประกายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดขึ้นมันถึงจะขึ้นไปขนาดนั้นได้นะคะคราวนี้ในการล้างประกายเนี่ยมันก็อาจจะมีการใช้ผงฟอกมาร่วมด้วยนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่อันนี้เนี่ยเทคนิคการทำสีเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าคุณต้องเตรียมผงฟอกไว้แล้วล่ะนะคะเตรียมผงฟอกไว้ก่อนนะหรือว่าเตรียม กลุ่มล้างประกายนะคะกลุ่มล้างประกายเอาไว้เพื่อล้างเพื่อเอา undertone ออกไปบางส่วนเพื่อให้เนื้อผมเนี่ยขึ้นไปถึงเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบพวกนี้ก่อนเนาะหลังจากนั้นค่อยลงเบอร์สีนะคะเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นนะไม่มีทางเป็นไปได้เลยอาจารย์แบมแนะนำเลยนะบางทีเนี่ยเอาบางคนบอกว่าเราเอาแพลตินัมก็ได้เบอร์สิบเอ็ดลงไปกระแทกลงไปต่อให้คุณเอาเบอร์สิบเอ็ดลงเลยนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลงยังไงก็ไม่ถึงเบอร์แปดค่ะไม่เชื่อลอง test ดูได้เลยนะมันเป็นกฎของธรรมชาตินะคะเพราะว่าตัว natural tone เนี่ยมันจะทำหน้าที่ดึง ดึงตัวเมลานีนนะคะที่อยู่ในที่มันจะมีสีแดงเนาะต้องย้อนกลับไปดูในบทที่ บทที่เท่าไหร่นะตัวโครงสร้างเส้นผมน่าจะเป็นบทที่หนึ่งนะคะตัว natural tone เนี่ยเขาก็จะดึงให้ตัวเอ่อ undercoat ของสีเบอร์แปดเนี่ยที่มีแดงแฝงอยู่เนี่ยให้มันดูลงมายังไงมันก็มาตกอยู่เจ็ดครึ่งเจ็ดครึ่งเจ็ดครึ่งยังไงก็จะขึ้นไม่ถึงแปดอยู่นั่นแหละฉะนั้นตัวตัวเมลานินสีแดงนะคะที่มันจะไปแฝงอยู่ใน undercoat เบอร์แปดเนี่ยตามธรรมชาติเนาะหน้าที่ของเขาคือเขาจะไปแฝงอยู่เนี่ยเราต้องเอามันออกนะแต่ว่าที่เอาเมลานินสีแดงออกได้ดีที่สุดคือผงฟอกใช่ไหมคะพอมันทำได้ปุ๊บมันก็จะทำให้เนื้อผมเนี่ยวิ่งขึ้นไปถึงเบอร์แปดได้นั่นเองเนาะแต่การฟอกเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของช่างแต่ละคนนะคะว่าคุณจะฟอกด้วยกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยขึ้นมาเป็นระดับบลอนด์แล้วอาจจะเป็นเบอร์หกแล้วเบอร์เจ็ดแล้วคุณอาจจะฟอกด้วย สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ไม่ต้องไปทำให้มันสว่างอะไรมากมายเพราะบางทีลูกค้าอยากได้แค่เบอร์แปดเบอร์เก้านะคะแต่บางคนบอกอาจารย์ถ้าสมมุติเราเรา ผมลูกค้าเนี่ยมันเป็นเบอร์เจ็ดแล้วเนี่ยแล้วถ้าเราเอาแพลตินัมกระแทกลงไปเนี่ยมันจะมีสิทธิ์เป็นถึงเบอร์แปดไหมมีสิทธิ์ไปถึงได้แต่ผมเขาเนี่ยจะต้องมี natural tone ที่ไม่หนาแน่นจนเกินไปอะไรบ้างที่ไม่มี natural tone หนาแน่นเกินไปก็คืออยู่ในกลุ่มของผมเส้นเล็ก นะคะบอกไปแล้วว่าผมเส้นเล็กเนี่ยเขาจะมีตัวกลุ่ม natural tone ที่แฝงอยู่ในตัวเนื้อผมเนี่ยไม่ได้เยอะมากกับผมเส้นใหญ่ฉะนั้นมีสิทธิ์ที่เราถ้าผมลูกค้ามาเป็นเลเวลเจ็ดแล้วแล้วเราอยากได้เลเวลแปดเนี่ยมีสิทธิ์ที่คุณไม่ต้องฟอกนะแต่คุณจะต้องเอาพวกสีกลุ่มแพลตินัม หรือสี clear ค่ะมากระแทกมันก่อนแล้วค่อยลงสีอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเป็นผมเส้นใหญ่ไม่รอดค่ะ อ่าไม่เชื่อลองดูนะผมมาเป็นเบอร์เจ็ดตบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลงไปมันก็อยู่ที่เจ็ดอะค่ะมันไม่ไปแปดนะคะอันนี้ด้วยตัว natural tone หรือว่าตัวตัว undercoat ที่มันแฝงอยู่มันเป็นกฎของเขานั่นเองนะคะอ่ะมาทบทวนนิดนึงเบอร์หนึ่งคือ ระดับหนึ่งนะคะคือสีดำนะคะระดับสองคือน้ำตาลเข้มมากอ่า ทันไหมคะทันไหมคะ ระดับสองคือน้ำตาลเข้มมากนะคะระดับสามเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนโอเค ระดับสองคือน้ำตาลเข้มมากนะคะระดับสามคือน้ำตาลเข้มนะคะ ระดับสี่คือน้ำตาลระดับห้าน้ำตาลอ่อนระดับหกคือบลอนด์เข้มระดับเจ็ดคือบลอนด์นะคะแล้วก็ระดับแปดคือบลอนด์อ่อนระดับเก้าคือบลอนด์อ่อนมากระดับสิบคือบลอนด์อ่อนมากที่สุดแล้วก็แถมให้นิดนึงคือแพลตินัมคือระดับสิบเอ็ด นะคะตัวระดับสีเนี่ยให้เราดูตรงไหนให้เราดูตรง ที่หลอดนะคะหรือว่าที่ชาร์จสีจะเป็นตัวเลขแรกเลยก่อนจุดนะบางยี่ห้อไม่ใช่จุดบางยี่ห้อจะเป็นทับนะคะบางยี่ห้อจะเป็นทับบางยี่ห้อจะเป็นขีดบางยี่ห้อจะเป็นจุดแบบนี้อันนี้แล้วแต่เลยนะคะมันเป็นเครื่องหมายขั้นระหว่างตัวเลขระดับกับประกายหลักและประกายรอง นะคะอาจารย์แบมแยกเอาไว้ให้อย่างนี้ก็คือตัว A ข้างหน้าตัวนี้เนี่ยอันนี้จะคือตัวบ่งบอกระดับสีผมนะฮะหยิบหยิบหลอดสีมาดูตามไปด้วยก็ได้นะคะจะได้ตามทันเนาะหลอดสีหรือว่าชาร์จสีก้างออกมาจะเห็นว่ามันจะมีตัวเลขประมาณ สองถึงสาม ตัวใช่ไหมคะตัวเลขแรกก่อนจุดหรือว่าก่อนทับก่อนขีดเนี่ยตัวนี้จะบอกถึงระดับหมายความว่าอีสีหลอดเนี้ยมันอยู่ที่ระดับไหนเนาะไม่ใช่ว่าลูกค้าอยากได้สีเบอร์เจ็ดไปเอาสีเบอร์ห้าลงมันจะไปถึงเจ็ดไหมคะมันก็ไม่มีทางค่ะมันเหมือนกับว่า สมมุติว่าวันนี้ลูกค้าอยากได้อยากได้ฉันอยากสวมเสื้อเบอร์เจ็ดอ่าแต่วันนี้เราบอกเบอร์เจ็ดไม่มีไปเอาเสื้อเบอร์ห้ามาสวมให้ลูกค้าแทนลูกค้าก็เกิดอาการงงนะคะลูกค้าก็จะเกิดอาการงงว่าอ้าวก็ฉันอยากได้ระดับเจ็ดแล้วทำไมออกมาเป็นระดับห้าเออแล้วอันนี้เราจะตอบลูกค้าว่ายังไงนะคะฉะนั้นการทำสีนะแนะนำว่า เราเนี่ยสามารถนะคะมีสีเนี่ยพวกนี้นะติดไว้ในร้านได้ทุกระดับเลยเนาะยกเว้นถ้าเราเป็นร้านที่ร้านค่อนข้างเล็กๆเอาง่ายๆสมมติร้านเราค่อนข้างเล็กเรา เรามีสีแค่บางกลุ่มก็พอนะคะคุณก็สามารถเอามา mix กันได้หมายความว่าอะไรสมมุติว่า คุณอาจจะเลือกซื้อเลือกซื้อเบอร์ข้ามเบอร์อย่างเช่นเลือกซื้อเบอร์หนึ่งเบอร์สามเบอร์ห้าเบอร์เจ็ดเบอร์เก้าแบบนี้ก็ได้ เบอร์หนึ่งเบอร์สามเบอร์ห้าเบอร์เจ็ดเบอร์เก้าหมายความว่าอะไรสมมติว่าลูกค้าอยากได้เบอร์หกคุณก็เอาห้ากับเจ็ดผสมกันครึ่งๆมันก็มาตกอยู่ที่เบอร์หกแบบนี้สามารถทำได้นะสามารถทำได้อันนี้เขาเรียกว่าการทอนสีนะคะการทอนสีคือการเอาสีเบอร์สว่างกว่ากับมืดกว่ามาผสมกันอย่างละครึ่งครึ่งคือต้องเท่ากันนะคะแล้วมันจะไปตกอยู่ตรงกลางอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการเลือกสีลงร้านเพราะว่าบางร้านเนี่ยเข้าใจว่าอาจจะเป็นธุรกิจขนาดย่อยนะคะหรือว่าธุรกิจเล็กๆคราวนี้เนี่ยแต่การที่เราจะซื้อตุนสีมีไว้ทุกระดับเนี่ยบางทีก็จะแบบโอ๊ยมันจะเยอะเกินไปอาจารย์แบมหนูขอแบบเอาแค่เป็นบางเบอร์แล้วกันอันนี้อาจารย์แบมจะเจอคำถามตรงนี้เยอะมากอาจารย์แบมเลือกให้หน่อยเอาแล้วอาจารย์จะรู้ได้ยังไงถามว่าอาจารย์ไม่รู้นะว่าร้านของคุณเนี่ยจะมีลูกค้ามาทำสีระดับไหนบ้างถูกไหมเพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะมันจะไม่เหมือนกันเนาะก็บางทีอย่างเช่นบางบางร้านอาจารย์ไป ก็จะมีบางร้านที่แบบอยู่ต่างจังหวัดนะคะกลุ่มลูกค้าเขาก็จะเป็นพวก คุณครูอ่าพวกทำงานข้าราชการใช่ไหมคะทำงานข้าราชการคุณครูอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าต้องมีความเรียบร้อยนิดนึงฉะนั้นสีเบอร์หกจะออกดีมากเบอร์ห้าเบอร์หกจะออกดีมากหมายความว่าจะมีลูกค้าใช้เบอร์ห้ากับเบอร์หกค่อนข้างเยอะเบอร์เจ็ดก็พอมีแต่เบอร์เจ็ดก็จะเป็นกลุ่มคนทำงานบริษัทหรือว่าสาวแบงค์อะไรพวกนี้ก็จะมีทำเบอร์เจ็ดบ้างนะคะฉะนั้นบางทีอาจารย์ก็แนะนำว่าก็ก็ตุนสีหรือว่าซื้อสีเนี่ยจริงๆก็แนะนำห้า หก เจ็ดเนี่ยกำลังดีนะห้า หก เจ็ดกำลังดีติดแปดไว้นิดหน่อยติดเก้าไว้นิดหน่อยติดสิบไว้นิดหน่อยนะอีแปด เก้า สิบเนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างสว่างมากๆฉะนั้นถ้าถ้าไม่มีกลุ่มนักศึกษาวัยรุ่นจริงๆในกลุ่มพื้นที่เราที่แบบว่ามีกำลังในการทำทำสีตรงนี้เนาะมีกำลังทรัพย์ในการทำตรงนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ติดไปเยอะเพราะว่าแปด เก้า สิบจะเป็นสีที่ใช้น้อยต้องบอกไว้ก่อนนะคะแต่ว่าห้า หก เจ็ดเนี่ยจะใช้ค่อนข้างเยอะมากกว่าส่วนหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยอันนี้ก็จะใช้น้อยมากๆจะเป็นกลุ่มที่ปิดผมขาวเป็นเป็นหลักนะคะเบอร์สี่เนี่ยปิดผมขาวเป็นหลักเลยแต่ไม่ได้หมายความว่าเบอร์สี่อย่างเดียวจะปิดผมขาวได้นะคะก็ต้องมาดูในเรื่องของประกายหลักประกายรองหรือว่ามันดูในเรื่องของเม็ดสีการปิดผมขาวอีก นะคะ ทุกคนคะอยากให้ลองดูในชาร์ตนิดนึงนะคะในชาร์ตของที่ที่ที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยนะคะมันก็จะมีหน้าแรกถูกไหมหน้าแรกเนี่ยแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันบางคนก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ เนาะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ สองจุดศูนย์ สองจุดศู ศูนย์ สามจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ศูนย์ อันนี้ก็แล้วแต่ยี่ห้อที่เราใช้ถูกไหมคะนะคะบางบางยี่ห้อก็จะเป็น สาม เอ็น สี่ เอ็น ห้า เอ็น อันนี้แล้วแต่ยี่ห้อที่เราใช้นะคะอ่าลองลองลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยค่ะว่าแต่ละยี่ห้อที่ใช้เนี่ย ยี่ห้อที่เราใช้อยู่เนี่ย ชาร์ตที่มันเป็นตัวธรรมชาติอะระดับธรรมชาติอะค่ะของของแต่ละร้านเนี่ย ระบุไปด้วยเลขอะไรอย่างเช่นบางคนก็พิมพ์มาเนาะอาจารย์แบมอาจารย์แบมจะได้รู้ว่าเหมือนกันไหมอย่างเช่นอย่างของที่อาจารย์แบมถือในมือนี้ สี่จุดศูนย์ อย่างเงี้ย สี่จุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ หกจุดศูนย์ ทางร้านคุณใช้ตัวเลขอะไรในการแปลตรงนี้คะเป็น สาม เอ็น สี่ เอ็น ห้า เอ็น หรือว่าตัว สาม เอ็น ซี สาม เอ็น บี สี่ เอ็น บี ห้า เอ็น บี อย่างเงี้ยค่ะพิมพ์มาคอมเมนต์พูดคุยกันนิดนึงนะคะพิมพ์มาคอมเมนต์พูดคุยกันนิดนึงค่ะสวัสดีค่ะพี่หนิงสวัสดีนะคะทันไหมไม่ทันเดี๋ยวพี่หนิงตามดูทีหลังนะตอนนี้ก็คือกำลังบอกในเรื่องของระดับสีผมนะคะระดับสีผมกลางชาร์ตเลยเนาะแล้วก็ดูหน้าแรกนะคะหน้าแรกเลยในส่วนของตัว ชาร์ตนะคะหน้าแรกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเลขหนึ่งถึงเลขสิบนะคะแต่ว่าวันนี้ก็คืออธิบายเบอร์สิบเอ็ดให้ด้วยนะคะคุณกัญญาพรตามทันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยค่ะว่า ว่าระดับสีผมหรือว่าตัว natural tone กลุ่ม natural อันนี้ก็เรียกกลุ่ม natural เนาะสามารถ แถบเนี้ยสามารถเอามาเทียบผมลูกค้าได้ด้วยแล้วก็เลือกระดับในการทำสีให้กับลูกค้าได้ด้วยนะคะตัวนี้นะแถบนี้เลยนะอ่าก็แต่ละยี่ห้อเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันว่า